ก็ใช่
คุณบิงซู
เขาว่าไง
คุณอยากได้อะไรล่ะขอรับ
ว้าย
ตอบมาสิขอรับอยากได้อะไร
ว่าจะอ่ะอ่ะ คือคืออ่ะดิฉันก็แค่ให้ตอบแทน เรื่อง
ตอบแทนไม่ได้หรอกครับผมรับให้ไม่ได้
อันนี้นะคะ มันก็เอาไปทิ้งสิคะถ้าไม่เอาน่ะเงินห้าสิบเหรียญ
ไม่ได้เลยขอรับ ทุกอย่างมีค่าของมันนะ
ช่วยด้วย
กี่มาขอที่คุณให้มาด้วย
ช่วยด้วย ค่ะอืมค่ะว่าไงคะ
เอาคุณจะทำไงล่ะครับ คุณแย่งสูบแรกผมไปแล้วนะขอ
อะไร
สามทีนะครับ
เดี๋ยวอย่าถ่าย อย่ามัวแต่ถ่ายช่วยดิช่วยดิอย่ามัวแต่ถ่ายช่วยก่อน
มากมึงดีมาก องหญิงขอรับ
โอ้ย
ติดช็อตเด็ด